สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเฟย์อีกแล้วนะ เสียงค่อนข้างจะแบบอู้อี้นิดนึงเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือตากฝนบ่อยมาก ตากบ่อยจนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเริ่มจะป่วยแล้วทุกคน แต่วันนี้เนี่ยก็มีของมาแกะค่ะทุกคนแล้วคือตื่นเต้นมากเป็นไง ของคือแบบคุมโทนกับชุดเลย ตื่นเต้นมากซึ่งส่งมาจากจีนเลยนะคะ แต่รอบเนี้ยคือส่งไวมาก 8 วันเท่านั้นเฟย์ได้แล้วนะ แต่ว่าเฟย์เพิ่งจะมีเวลามาแกะนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ไปยุ่งกับการออกกองมากๆ แล้วเฟย์ก็ตื่นเต้นมากๆเพราะเขาแพ็คออกมาแบบเหมือนกล่องดำอะไรประมาณนี้ป้ามันมีความลุ้นมากๆเลยว่าของข้างในเนี่ยจะคืออะไรเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่าว่าเราได้อะไรมาแต่พูดเลยนะมันมีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นเพราะตอนนี้ราคา resale มันแบบไปไกลมากๆแล้วคือซื้อไม่ไหวจริงๆแล้วถึงซื้อไหวเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มกับราคา resale เท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้จะมาลุ้นกัน เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ ว่าเราได้อะไรมาซึ่งตื่นเต้นมากเดี๋ยวเรามาแกะกัน กูทุกคนใหญ่มากก็คือ bubble wrap อันนี้พอดีกับน้องเขาเลยอ่ะมันใหญ่แบบใหญ่มาก เอ๊ะมาแล้วอุ้ยกล่องใหญ่มากแต่ใดๆคือกล่องบุบมันก็คือ Labubu Exciting Macaron นั่นเองเป็นตัวที่เป็นของเล่นนะคะ เป็นตุ๊กตา นี่ขนาดห่อกันกระแทกมาดีขนาดนี้นะน้องยังบุบเลยอะแต่เขาแพ็คดีมาก น่าจะเป็นที่ขนส่งเขาโยนของอะ นี่แหละค่ะทุกคนเป็นสภาพน้องนะคะ กล่องบุบมากหรือว่ากล่องบุบจะเป็น secret ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะบีบกล่องให้มันแบบหายบุบนะ ไม่น่าหาย น่าจะหนักกว่าเดิม ไม่ได้ หน้าตาประมาณนี้นะ ของที่เรามีสิทธิ์ได้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้เลย พูดเลยว่าสีอะไรก็ได้เพราะว่าชอบทุกสี แต่ว่า secret ของรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลเข้มเลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า เพราะว่าเราเนี่ยอยากได้น้องมาห้อยกระเป๋ามากๆแกะแล้วนะ packaging คือน่ารักมากเป็นสกรีนลาย The Monster นะคะ มีครบทุกสีเลย อันเนี้ยสีน้ำตาลเข้มมาน่าจะเป็นตัว Secret นะ แต่สีที่เฟยรู้สึกว่าสวยอะ่ะ ก็คือสีแบบออกครีมครีมตุ่นๆนะเพราะรู้สึกว่าเอาไปห้อยกระเป๋าแล้วมันเข้ากับกระเป๋าแบบทุกแบบเลยอะ่ะ จับก่อนอุ้ยนุ่มมาก นุ่มมาก ได้สีอะไรอะ spoil ให้ทุกคนดูก่อนดีกว่าว่าได้สีอะไร โดยที่จะให้ทุกคนเนี่ยดูการ์ดในกล่องค่ะ 1 2 3สีอะไรอ่ะ มีใครเห็นไหม มาเดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แต่คือแบบไม่อยากให้ถุงน้องมันขาด แต่มันต้องแกะแบบนั้นจริงๆ มันไม่มีวิธีอื่นแล้ว เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย แอบเห็น มาก เฮ้ย ทุกคนน้องน่ารักมากดูดิแต่ทำไมน้องแอบหัวเบี้ยวๆน่ารักมากเลยทุกคนดู แล้วคือน้องนุ่มมากแบบเหมือนขนแกะเลยน้องรุ่นนี้เนี่ยน่ารักตรงที่สามารถดัดแขนดัดขาได้ทุกคนนี่เราจะดัดให้น้องแบบนั่งก็ได้แล้วแขนก็คือดัดเข้ามาแบบนี้ได้นี่น่ารักมากเลยแต่รู้สึกว่าตัวนี้น้องแอบหัวเบี้ยวๆนิดนึงป่ะหรือว่ามันเบี้ยวอยู่แล้วก็หน้าตรงนี้เขาจะเป็นแข็งๆนะซึ่งแบบ ชอบมาก texture แบบสีอะไรเงี้ยดูดีมากแล้วเขาก็จะมาคู่กับสายนะที่เขียนว่า The Monster แล้วก็มี Pop Mart ข้างหลังนะมาคู่กับการ์ดนะคะการ์ดรอบนี้เนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบนี้แบบ die-cut เป็นตัวนะ น่ารักมากนี่ประมาณนี้เลยน่ารักมากเดี๋ยวเฟย์จะเอาน้องมาห้อยกระเป๋าของเฟย์นะมันก็น่าจะออกมาประมาณอย่างนี้ เอ๊ะน่ารักก็ประมาณนี้เลยสำหรับ labubu แต่น้องน่าจะซักไม่ได้นะทุกคนใครมีแล้วทำเลอะก็ระวังนิดนึงหรือว่าถ้าใครมีอ่ะก็ระวังอย่าให้มันเลอะนะก็อุ้ย ก็ประมาณนี้แหละไปก่อนแล้วนะชอบมากนุ่มมาก บ๊ายบาย